สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำดอกไม้กังหันน่ารักนะคะ ใช้ใบมะพร้าวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้วค่ะ พับลงมา สี่ นิ้วเพื่อเก็บเหรียญนะคะ ตั้งฐานสี่ เอาด้านสั้นเข้าหาตัวเราค่ะ จากนั้นนะคะ เก็บเหรียญก่อน วางเหรียญลงไปพับตามเข็มนาฬิกาค่ะ เส้นสุดท้ายก็ล็อกริบบิ้นเลย พลิกกลับด้านค่ะ เก็บอีกรอบหนึ่งตามเข็มนาฬิกา ตัดริบบิ้นด้านสั้นออกได้เลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ให้เส้นยาวมาอยู่ด้านขวา จากนั้นก็โค้ง สอดนะคะ ทำมุม ด้านนอกก่อน ให้ครบทั้งสี่มุม ได้แล้วค่ะ ทีนี้ทำ มุมด้านในนะคะ แล้วก็บิดนิดหนึ่ง ให้เป็น กรวยแบบนี้ แล้วก็ข้ามหนึ่งนะคะ สอด เส้นถัดมาค่ะ ก็บิดนิดหนึ่ง ข้ามหนึ่งนะคะ แล้วก็สอด เส้นสุดท้ายค่ะ ได้แล้วนะคะ ใบมะพร้าวที่เหลือตัดทิ้งได้เลย นะคะ